สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านปิดการขาย 1 รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้า NC 131 เกียร์กลาง แปลงลูกกลิ้งขึ้นสายพานแปลงดุมล้อนะคะ เบรกนอกวินหน้า 8 นะคะ พร้อมใส่บังโคลนใหม่นะคะ นี่ลูกค้าออนไลน์จากอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ปลายทางนะคะ ลูกค้ามาจากอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ลูกค้าสั่งจองออนไลน์แล้วก็มารับสินค้าเองที่ร้านนะคะสำหรับชุดนี้จะอยู่ที่ราคา 29,000 บาทนะคะ 29,000 บาทนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไว้ใจเดินทางมาหนุนสินค้าจากร้านชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ สนใจสินค้าโทรเข้ามาสอบถาม 0946022291 นะคะ ร้านตั้งอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร หน้าเพจ Facebook เพจชาญชัยแทรกเตอร์ จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ